ครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมจิตตินะครับ กับ AISIN Talk EP นี้เราก็อยู่กันที่ EP 6 แล้วนะครับ ช่วงนี้แน่นอนว่าเข้าสู่หน้าฝนนะครับ อยากจะมาพูดถึง ใบปัดน้ำฝนกันหน่อยดีกว่า หลายท่านคงทราบว่าใบปัดน้ำฝนเราเนี่ยนะครับวางจำหน่ายแล้วตอนนี้มีทั้งหมด 3 แบบนะครับ มีแบบอะไรบ้างนะครับ ผมเล่าให้ฟังสั้นๆนะครับ ก็คือแบบโครงเหล็ก นะครับ ซึ่งแบบโครงเหล็กเนี่ยก็จะเป็นแบบที่เห็นกันอยู่ในรถรุ่นเก่าๆนะครับ แล้วก็รถรุ่นทั่วๆไปที่วิ่งอยู่บนท้องถนนณปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนอีก 2 แบบนะครับ ก็จะเป็นแบบเรียกว่าเป็นดีไซน์ใหม่แบบใหม่นะครับ อันแรกก็จะเรียกว่าแบบ flat bed นะครับ หรือบางคนจะเรียกว่าแบบโครงยาง หรือเรียกว่าแบบไร้โครงก็ได้ นะครับ ข้อดีของใบปัดแบบนี้นะครับ ก็คือนะครับจะ ใช้แกนเหล็กในการยึดตัวยางใบปัดเป็นระนาบเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงกดของตัวใบปัดกับกระจกหน้ารถเนี่ยจะสม่ำเสมอมากกว่าแบบโครงเหล็กนะครับ ที่เป็น แบบ ดั้งเดิมนะครับว่าอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับ ส่วนอีกแบบนึงนะครับที่เป็นแบบใหม่นะครับ เราจะเห็นกันอยู่ในรถรุ่นใหม่ๆณปัจจุบันนี้เยอะแยะเลยนะครับ ก็จะเรียกว่าแบบไฮบริดนะครับ หรือเรียกว่าแบบโครงพลาสติกนะครับ หรือบางคนนะครับก็เรียกว่าแบบสปอยเลอร์นะครับ แบบนี้นะครับแบบไฮบริดหรือแบบสปอยเลอร์นี้ดียังไงนะครับ ก็คือสั้นๆนะครับ ผมสรุปให้ฟังสั้นๆ ก็คือว่าแบบนี้เนี่ยนะครับใบปัดแบบนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการนำเอาข้อดีของแบบโครงเหล็กนะครับ แล้วก็แบบ โครงยางมารวมไว้ด้วยกัน นะครับ ซึ่งนะครับตัวยางใบปัดเนี่ยจะถูกยึดนะครับอยู่กับโครงที่เป็นพลาสติกแทนที่เป็นโครงเหล็กนะครับ ข้อดีคือ 1 ได้น้ำหนักที่เบานะครับ2นะครับก็คือได้การกระจายแรงกดที่สม่ำเสมอนะครับ และยังมีข้อดีที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือนะครับใบปัดน้ำฝนแบบนี้นะครับจะ เรียกว่าถูกออกแบบให้มี หลักอากาศพลศาสตร์นะครับ หรือเรียกว่า aerodynamic ที่ดีขึ้นนะครับ ก็คือในย่านความเร็วที่เราวิ่งกันอยู่เนี่ยนะครับ แล้วเกิดฝนตกแล้วเราเปิดใบปัดเนี่ยนะครับ ตัวเสถียรภาพของการทำงานของใบปัดเนี่ย จะ ทำได้ดีนะครับ เนื่องจากที่ผมบอกไปแล้วนะครับ มีการออกแบบให้รองรับตัว aerodynamic ที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นใบปัดแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นที่นิยมนะครับ ใช้กันในรถรุ่นใหม่ๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ แบบนี้ที่เขาเรียกว่าแบบสปอยเลอร์เพราะว่ามันดูโฉบเฉี่ยวมีความสวยงามด้วยนะครับ นั่นก็คือนะครับใบปัดน้ำฝนทั้ง 3 แบบนะครับ ที่ตอนนี้ AISIN เรามีวางจำหน่ายแล้วครับ วันนี้ผมอยากจะมาเจาะนะครับ ต้องเรียกว่าเจาะหรือว่าเน้นกับ แบบที่เป็นแบบ flatbed นะครับหรือแบบโครงยางกันนิดนึงนะครับทำไมเพราะว่าตัวแบบ flatbed ในกล่องนะครับเราจะมีอะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะครับเพื่อ ให้สามารถใส่ได้กับ รถทุกรุ่นครับเราจะมีอะแดปเตอร์มา 2 แบบที่เรียกว่าอะแดปเตอร์แบบ TL5 แล้วก็แบบ TLC ใช้กับรถที่เป็นรุ่น Ford Everest นะครับ Ford Fiesta นะครับหรือจะเป็นพวกที่เป็นMG GS หรือ HS นะครับ อะแดปเตอร์ TL5 จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับจะเห็นว่านะครับจะมีรหัสของอะแดปเตอร์อยู่ที่ตัวชิ้นงานนะครับงั้นให้ท่านสังเกตง่ายๆตอนที่นำไปติดตั้งนะครับรถรุ่นที่ผมบอกไปเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปนะครับให้ใช้อะแดปเตอร์ TL5 นะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนอะแดปเตอร์ที่เป็น TLC ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ สังเกตง่ายๆเหมือนกันเราจะมีรหัสอะแดปเตอร์อยู่ที่ตัวชิ้นงานเหมือนกันนะครับให้สังเกตแบบนี้นะครับส่วน TLC นะครับตัว TLC ตัวเล็กตัวนี้นะครับใช้กับรถรุ่นไหนบ้างผมยกตัวอย่างนะครับเช่น Mazda CX-5 นะครับ Toyota CHR Toyota Sienta นะครับหรือจะเป็น Subaru XV นะครับก็จะใช้อะแดปเตอร์ตัว TLC นะครับ หลายคนอาจจะกังวลนะครับว่าการติดตั้งใบปัดน้ำฝนนี่มันยากหรือเปล่านะครับต้องบอกก่อนว่าเรามีคู่มือการติดตั้งมาให้นะครับคู่มือการติดตั้ง นะครับเปิดกล่องออกมาจะเห็นว่ามี คู่มือการติดตั้งอยู่ นะครับแต่วันนี้นะครับไม่ใช่แค่อันนี้อย่างเดียวผมจะมาโชว์ให้ดูด้วยว่ามันติดตั้งง่ายจริงๆนะครับโดยที่เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะครับอะแดปเตอร์จะมีอยู่2แบบก็คือตัว TLC แล้วก็ตัว TL5 นะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง ติดตั้งแบบ TLC กันก่อนดูพอแกะกล่องออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามีอะแดปเตอร์อยู่ 2 ตัวนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้เราพูดถึง TLC นะครับเพราะฉะนั้น เราจะดูที่รหัสอะแดปเตอร์นะครับTLC ตัวนี้นะครับเราก็ มาดูที่ตัวนี้นะครับ หยิบก้านใบปัดขึ้นมานะครับหยิบก้านใบปัดขึ้นมาจะเห็นว่านะครับจะมี ขีดขีดตรงนี้อยู่นะครับให้เอาตัวครอบตัวนี้นะครับ ออกก่อน นะครับผมมีทิปอีกนิดนึงนะครับว่าตอนนำไปติดตั้งเนี่ยตอนนำตัวใบปัดไปติดตั้งเนี่ยให้สังเกตนะครับว่าตัวที่มีโลโก้ AISIN เนี่ยให้อยู่ด้านนอกเสมอนะครับหมายถึงว่าหันหน้าออกจากรถนะครับไม่ใช่หันเข้าฝั่งตัวรถไม่งั้นท่านจะติดตั้งไม่ได้นะครับให้หันด้านนี้ออกนะครับแล้วก็ดูขีดตรงนี้นะครับ เอามือบีบ นะครับแล้วก็ ดันตรงนี้ออกแค่นี้เองง่ายๆนะครับเสร็จแล้วจะเห็นว่าด้านในนะครับจะมีตัว แกนยึดนะครับตรงนี้อยู่เป็นแกนเหล็กนะครับให้กระดกตรงนี้ขึ้นนะครับด้านที่อยู่ฝั่ง ใกล้ตัวเราเนี่ยนะครับกระดกนี้ขึ้นนะครับแล้วก็นิ้วชี้วางลงไปนะครับนิ้วโป้งจับตรงนี้นะครับแล้วก็ออกแรงนิดเดียวเลย งัดออกนะครับเห็นไหมครับออกง่ายๆแล้ว นะครับเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้อะแดปเตอร์ตัว TLC นะครับ TLC นะครับสังเกตนะครับให้ท่านลองดูนะครับว่ามันจะมีร่องอยู่ตรงนี้นะครับตรงกลางเลยนะครับแล้วก็ที่ตัวก้านจะเห็นว่ามันจะมี นะครับแกน ตรงนี้อยู่ตรงกลางเหมือนกันนะครับให้เอา ตัวอะแดปเตอร์ ประกบเข้าไปตรง นะครับแกนนี้นะครับแล้วก็ออกแรงกดนิดหนึ่งนะครับ ให้มันเสียงดังแก๊กนะครับ เท่านี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็นำตัวใบปัดนี้ไปประกอบกับก้านนะครับสังเกตง่ายๆคือพอเราถอดก้านออกมานี่ผมเอามาให้ดูนะครับก้านเนี่ยมันจะมีตัว ล็อกตรงนี้อยู่นะครับตอนที่เราถอดก้านเดิมออกมานะครับก็คือให้กด ตรงนี้ของเดิมออกนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับ จริงๆเดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะมีตรงนี้อยู่นะครับก็เราก็ใช้นิ้วกดตรงนี้ลงไปนะครับแล้วก็ถอด ออกแค่นี้ นะครับอันนี้พอตอนเราใส่ก็เหมือนกันครับ นะครับเราก็เอาตัวอะแดปเตอร์ที่ติดกับตัวโครงใบปัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เสียบเข้าไปเลย นะครับ ให้มันดังแก๊กเหมือนกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวครับ TL5 นะครับ เหมือนเดิมนะครับหัน นะครับด้านตัวก้านใบปัดที่มีโลโก้ AISIN ออกนอกตัวนะครับก็คือออกหันหน้าออกตัวรถนะครับสังเกตที่ขีดตรงนี้นะครับ ก็บีบลงไปนะครับแล้วก็ถอด ตัวครอบออกนะครับจะเห็นก้านข้างในนะครับก้านเหล็กที่ยึดอยู่นะครับกระดกขึ้นนะครับฝั่งที่เข้าหาตัวฝั่งที่อยู่ใกล้ตัวนะครับกระดกขึ้นนะครับกระดกขึ้นนะครับเอานิ้วชี้เท้าลงไปนะครับนิ้วโป้งงัด นะครับออก นะครับ แต่นะครับผมต้องบอกก่อนเมื่อกี้นี้ TLC นะครับเราเอาอะแดปเตอร์ประกบเข้าไปเลย ใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้นะครับแต่ TL5 ไม่เหมือนกันนะครับ TL5 นะครับเราต้องเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับประกอบเข้ากับตัว ก้านใบปัดเราก่อนนะครับผมย้ำนะครับต้องเอาอะแดปเตอร์ประกอบเข้ากับตัว แขนก่อนนะครับตัวก้านเหล็กก่อนนะครับที่ติดยึดติดอยู่กับตัวรถเนี่ยนะครับไม่อย่างนั้นนะครับท่านจะใส่ใบปัดไม่ก้านใบปัดไม่ได้ นะครับต้องเอาอะแดปเตอร์สวมเข้าก่อนวิธีการก็แบบเดียวกันนะครับหยิบอะแดปเตอร์ขึ้นมานะครับมันจะมี เนี่ยตุ่มนี้นะครับ ก็คืออ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับของเดิมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้า ให้ท่านคิดว่าของเดิมของท่านอยู่อย่างนี้นะครับมันจะมีตุ่มนี้นะครับท่านสังเกตก็เอานิ้วกดลงไปอย่างนี้นะครับมันก็จะออกเลยง่ายๆนะครับทีนี้พอออกมาแล้วเมื่อกี้ย้อนขั้นตอนเมื่อกี้เราหยิบอะแดปเตอร์ตัว TL5 ขึ้นมานะครับแล้วก็อะแดปเตอร์ตัวนี้สวมเข้าไปกับก้าน นะครับสวมเข้าไปเลย ให้มันดังคลิก นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนเดิมครับให้สังเกตนะครับแต่ว่าในตอนท่านทำงานจริงท่านอาจจะต้องแหงนอย่างนี้ดูนะครับตรงกลางมันจะมีร่องนี้อยู่ นะครับกับตัวแกนใบปัดเราตรงนี้นะครับ ก็ เอาประกบกันเข้าไป นะครับ ให้มันเข้าร่อง นะครับ แล้วก็กด ให้มันดังแกลกนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับสำหรับแบบ TL5 ครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าใบปัดน้ำฝน AISIN เรามีทั้ง3แบบแล้วตอนนี้นะครับทั้งแบบโครงเหล็กนะครับแบบโครงยางแล้วก็แบบโครงพลาสติก นะครับก็หาซื้อได้แล้วนะครับที่ร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับใกล้บ้านท่านนะครับทั่วประเทศเลย นะครับก็ ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าใบปัดน้ำฝนเรานะครับ คุณภาพต้องมาก่อนตามนะครับปรัชญาของ AISIN แล้วก็แน่นอนติดตั้งง่ายนะครับผมทำให้ดูแล้วนะครับแล้วก็ หลังจากนี้นะครับเราจะมีสาระดีๆอะไรมาฝากกันอีกก็รอติดตามชมกันใน AISIN Talk EP 7 ต่อๆไปนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ